Industry Fire สมกับเป็นพลังพิเศษธาตุไฟระดับ A น่ากลัวสุดๆไปเลย ถึงแม้จะอยู่ไกลขนาดนี้ยังรู้สึกเลยได้ว่า ร้อนน่ะ เฮ้ย Flame Slash ย่า มันจบแล้วซูจิงหมิง เฮ้ย บ้านะ อะไรนะเขาเขาไม่ได้ใช้เทคนิคต่อสู้ด้วยซ้ำแต่กลับบล็อกการโจมตีได้สสุดยอดเกินไปแล้ว นี่แก แกนะแกทำได้ยังไงวะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแกนะ มันกาก ยี่ โดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้วดิโดนแล้ว
อยากจะพากย์
เยอะ เฮ้ย เออ อะไรนะนี่มันจบแล้วเหรอ ซูจิงหมิงแค่โจมตีสองครั้งเองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าพวกเขาบอกว่าเหลยโจเก่งกว่าซูจิงหมิงเหรอเนี่ย งั้นทำไมถึงโดนอัดทีเดียวจอดล่ะ เปลวเพลิงฟาดลงมาเมื่อกี้นักศึกษาใหม่ส่วนใหญ่ที่นี่คงไม่สามารถป้องกันได้แล้วมั้ง ดูเหมือนว่าพลังของซูจิงหมิงจะแข็งแกร่งกว่าทุกคนในรุ่นเดียวกันเลยนะ นี่มันน่าเบื่อเกินไป เขาบังคับให้น้องชายฉัน ใช้พลังออกมาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ผู้ชนะในแมตช์นี้ก็คือ <coughs> อาจารย์ ผมยัง ผมยังไม่ยอมแพ้ การแข่งขันครั้งนี้มันยังไม่จบ <coughs> งั้นต้องใช้วิธีนี้แล้ว อย่าเลือดงั้นเหรอบ้าไปแล้วนี่มันแค่การแข่งนะไม่ได้สู้เอาให้ตายสักหน่อย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อะไรนะเหลยโจ กล้ากินยาเลือดจริงๆเหรอ ยาเม็ดนั้นสามารถเพิ่มพลังของเขาได้หลายครั้งชั่วคราวแต่ผลข้างเคียงนั้นร้ายแรงมาก เขาจะต้องนอนติดเตียงเป็นเวลาหนึ่งหรือสองเดือนจากนั้น มันคุ้มค่าจริงๆเหรอ ใช่แล้วใช่แล้วทัวร์นาเมนต์รุ่นน้องอีกแค่เดือนเดียวเองนะเขาไม่มีเวลามาเสียท่าแบบนั้นได้เด็ดขาด <coughs> ไม่ต้องห่วงแล้ว ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นเอง ฉันจะทุ่มสุดตัวถ้าฉันแพ้ฉันก็ยอมรับ เฮ้ยกินยาระหว่างแข่งได้ด้วยเหรอแบบนี้มันโกงหรือเปล่านะใช่แล้วนี่มันผิดกฎนะเฟ้ย อาจารย์อาจารย์เห็นไหมนะอาจารย์ มันผิดกฎนะล่ะ นี่เป็นการดวลแบบไม่เป็นทางการไม่มีข้อจำกัดเข้มงวดแบบเหมือนสอบเปิดหนังสือ อาวุธเกาะยาของใช้ทุกอย่างใช้ได้หมดถ้าซูจิงหมิงมียาติดตัวเขาก็ใช้ได้เช่นกัน เย้ ยาเลือดนั่นไม่ใช่ของคุณภาพต่ำ มันแค่ช่วยให้เหลยโจพุ่งขึ้นไปอยู่ระดับสอง ตอนนี้ซูจิงหมิงกำลังเจอปัญหาแล้ว <laughs> ก็มาสิ วิญญาณนักสู้ของซูจิงหมิงแข็งแกร่งขึ้นมาก ตามความคิดของเขา เขาดูเหมือนนายพลตัวจริงเลย ในที่สุดก็เอาจริงแล้วสินะ ไม่เหมือนผู้ใหญ่เล่นกับเด็กน้อยอีกต่อไปละ เฮ้ย ความเร็วขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย ย่า อึก บ้าเฮ้ยเสียหลักแล้ว ฉันถึงระดับสองแล้วนะเฟ้ยแต่ก็ยังเอาชนะซูจิงหมิงไม่ได้ เขาเป็นปีศาจประเภทไหนเนี่ยถ้าการใช้กำลังไม่ได้ผล ฉันจะโจมตีจากระยะไกล เย้ อย่าบอกนะว่านายมีแค่นี้เองนะ <laughs> แย่แล้วพลังสายฟ้าของซูจิงหมิงแข็งแกร่งจริงๆเหรอเนี่ย แต่ตอนนี้เขาเข้าใกล้ฉันไม่ได้ฉันก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ โย่ เฮ้ย อึก ไม่ดีแล้วเขามีการโจมตีระยะไกลด้วย นี่มัน นี่มันอะไรอะนี่มันเทคนิคอะไรเนี่ย คุกสายฟ้า นี่มัน นี่มันเป็นเทคนิคแบบควบคุมนี่เอง ยี่ นายเข้ามาไม่ได้ และฉันก็ออกไปไม่ได้ มาดูกันว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน กำแพงเปลวไฟงั้นเหรอการป้องกันก็ไม่เลว มาดูกันว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหนกัน เย้ย นี่เขาจะทำบ้าอะไรเนี่ย เย้ย อึกแย่แล้ว อึก ฉันตายแน่ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ฉันคงได้ตายแน่ๆอึกฉันฉันขอยอมแพ้ หยุดได้แล้ว สวิง อึก เกือบไปแล้ว <laughs> จบแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย อึก เป็นบ้าอะไรของแกนะฉันขอยอมแพ้ไปแล้วดิ ผู้ชนะของแมตช์นี้ก็คือซูจิงหมิง อึก ฉันแพ้แล้ว อะไรเนี่ยแบบนี้ แบบนี้ก็ไม่มีใครสู้มันได้สิ ในเวลาเพียงสี่หรือห้าวินาทีเท่านั้นก็ใช้เทคนิคการต่อสู้แบบรวดเดียวบ้าไปแล้ว การเปลี่ยนจากท่าแต่ละท่านี้ลื่นไหลมากเกินกว่าที่นักเรียนปีหนึ่งจะทำได้ซะอีก โอ้ยปีศาจชัดๆเลย นี่พูดถึงเรื่องนี้แล้วเทคนิคของซูจิงหมิงทุกอันก็ดูทรงพลังหมดแต่ละอันคงระดับ B ใช่ไหม ก็นะเทคนิคระดับ A เทคนิคระดับ B แต่ว่าของซูจิงหมิงจะเป็นเทคนิคระดับ B สี่อย่างน่าจะประทับใจมากของฉันที่ดีที่สุดก็แค่ระดับ C เองนะ B แรงเหรอประเมินน้องฉันต่ำไปนะนั่นมันเทคนิคระดับ A สี่อย่างเลยนะเฟ้ย และเขาก็เลือกมาหมดเลยด้วยยิ่งบ้ากว่านั้นเขาเก่งจนใช้มันสู้ได้จริงแล้วซะอีกอะ สมัยฉันฉันกล้าเลือกเทคนิคระดับ A เพียงเทคนิคเดียวเท่านั้นนั่นคือ Thunder Flash นั่นทำให้ฉันต้องใช้เวลาเรียนรู้มากกว่าสี่เดือน การมีน้องชายแบบนี้มันกดดันจริงๆ ซูจิงหมิงขอบคุณที่ช่วยยอมปล่อยฉันไปเมื่อกี้ ฉันขอยอมแพ้เครดิตกับเหรียญต้าซีเป็นของนายแล้ว ห้าสิบเครดิตและเหรียญต้าซี สามจุดสอง ล้านถูกโอนเข้าบัญชีนักเรียนของนายแล้วนะ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ การดวลแบบนี้ได้เงินเร็วจริงๆนั่นนี่ พี่ชายตอนนี้พี่ชายรวยแล้วนี่ อยากไปตัวเมืองของเมืองเวทมนต์คืนนี้ไปผ่อนคลายกันหรือเปล่าสุดหล่อ อะไรของนายอีกแล้วเนี่ย ไม่เหรอ วันนี้ฉันมีฝึกกับศิษย์พี่นะ ไปเถอะพักบ้างทำบ้างแบบนี้ถึงอยู่ได้นานนะ น้องชายฝึกมาตลอดเลยควรพักผ่อนบ้างแล้วเหรอ เอองั้นเหรอครับ งั้นผมจะฟังศิษย์พี่แล้วกันนะ ความสามารถระดับ A สายฟ้าท่าพิเศษ ฟ้าแลบหยก รองประธานสมาคมก้าวถ่านหลิวหมิงเหรอนั่นน่ะ เขาน่าประทับใจมากกว่าที่เห็นในรูปอีกนะเนี่ย งั้นก็ตกลงตามนี้แล้วกันนะคืนนี้เราไปเที่ยวกัน นี่พี่ชายตามฉันมานะ ฉันจะจัดการเรื่องบันเทิงที่เหลือให้นายเองรับรองว่าเสียวๆ ความบันเทิงงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ สิ่งเดียวที่ห้ามพลาดเด็ดขาดตอนเรียนมหาวิทยาลัย งานรวมตัวหนุ่มสาวหอพัก บอกเลยเสียวๆ เอาเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ ต่อให้อีกเช่นเคยเลยนะครับ ใครที่ดูรวมตอนเรื่องนี้ หนึ่งถึงสิบห้า ไปแล้วก็ใครที่อยากดูต่อก็นี่เลยต่อให้แล้วนะครับ ก็ตอนที่ สิบหก นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้าง สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับว่าสนุกกันหรือเปล่านะครับผมก็ไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เอาละเป็นไงบ้าง ชอบกันมากหรือเปล่านะครับ กดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ